ขอเจริญสุขสวัสดี ท่านผู้รับฟังรับชมรายการธรรมะสบายดี วัดมณีวนารามทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับท่านเช่นเคย ในช่วงนี้ ก็เรียกว่าเป็นช่วงของ ปลายปี เดือนสุดท้าย ของปี คือเดือนธันวาคม มีอะไรที่เราจะทบทวนเกี่ยวกับเรื่องชีวิต เราก็ทบทวนได้เรื่อยๆ เรียกว่าไม่ประมาท แม้แต่การที่เรามีโอกาสได้ยินได้ฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้ โดยเฉพาะการฟังเทศน์ฟังธรรมก็ดีเหมือนกัน ฟังไปเรื่อยๆ จะฟังใครก็ได้ทั้งนั้น ในสังคมปัจจุบันนี้ โลกของเทคโนโลยี มันก้าวล้ำ อยากจะฟังครูบาอาจารย์รูปไหนท่านใด ที่ถูกอัธยาศัยถูกจริต ก็สามารถที่จะฟังได้ เพราะว่าการฟังเทศน์ฟังธรรมนี้ ก็เป็นไป ตามหลักที่ว่า ฟังเพื่อปลูกศรัทธา ฟังเพื่อค้นหาหลักธรรม ฟังเพื่อนำไปปฏิบัติ ฟังเพื่อขัดเกลากิเลส ฟังเพื่อเป็นเหตุ ให้เข้าถึงมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเทิน อันนี้ก็เรียกว่า เป็นเรื่องที่เราคัดสรร เราเลือกในการที่จะฟัง มีแต่สิ่งที่ดีๆทั้งนั้นถ้าเรารู้จักในการเลือก รู้จักในการคัดสรร นะ สิ่งที่ไม่ดีเราก็อย่าไปสนใจใยดีมันมากไป เอาแต่เรื่องที่ดีๆ นะอย่างเพื่อปลูกฝังศรัทธา ปลูกศรัทธาประสาทะความเชื่อความเลื่อมใส โดยเฉพาะถ้าเป็นธรรมะ ที่เอามาจากพระไตรปิฎก เราก็เชื่อในพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า นั่นละก็เพื่อที่จะได้ปลูกฝังศรัทธา เพื่อที่จะค้นหาหลักธรรม บางทีในชีวิตของเราก็ต้องค้นหา ธรรมะที่มันเหมาะแก่จริตแก่อัธยาศัย ลางเนื้อชอบลางยาที่เขาบอก คือคนเราเนี่ย ชอบแตกต่างกันไป จริตของคนมันก็แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นบางคนก็ชอบธรรมะแบบนี้ เนี่ยคนบางคนก็ชอบธรรมะแบบนั้น เนี่ยแม้แต่การเทศน์การบรรยายธรรมก็เหมือนกัน บางคนก็ชอบแบบเรียบง่ายบางคนก็ชอบแบบโลดโผน บางคนก็เอาชอบแบบมีสาระบางคนก็ชอบแบบ ที่มีอะไรปนเข้ามาด้วย ความที่ มีความสนุกสนานบ้างนะอันนี้ก็เรียกว่าเพื่อค้นหาหลักธรรม เพื่อ นำไปปฏิบัตินะบางทีการที่เราได้ธรรมะแล้ว มีหลักเกณฑ์หลักการหลักฐานหลักธรรมแล้วได้หลักธรรมแล้ว ก็นำไปประพฤติปฏิบัติให้ได้ ทำใดก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำธรรมะ มันอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติ เพื่อขัดเกลากิเลสเนี่ยบรรเทาความ สงสัยบรรเทากิเลสความโลภความโกรธความหลงมันก็จะได้บรรเทาเบาบาง ถ้าหากว่ายิ่งยิ่งขึ้นไปก็เพื่อเป็นเหตุเป็นผลในการที่จะเข้าสู่มรรคผลนิพพานตามอุปนิสัยใจคอของตนเองเพราะฉะนั้นก็เลือกสรรคัดสรรก็แล้วกันสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านตลอดกาลนานเทินขอเจริญพร